ผู้จัดการแพรวพราวแสงทองออกมาพูดถึงพระเอกซันวงศธรแบบนี้ไม่วายเจอดราม่าคอมเมนต์แซะค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะสำหรับพระเอกซันทำไมโดน FC แซะอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะคะที่ผ่านมาก็ได้เห็นพระเอกนางเอกคู่จิ้นนะคะ SP หรือคุณซันวงศธรแล้วก็คุณแพรวพราวแสงทองนะคะ ซึ่งเป็นพระเอกลิเกแล้วก็นางเอกหมอลำค่ะ ที่ได้มีกระแสคู่จิ้นกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดนะคะ มีการถ่ายทำหนังสั้นค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีไลฟ์สดพูดกับแฟนคลับนะเป็นประจำอยู่แล้วในแต่ละวันนะคะ ก็จะเป็นทั้งทางด้านน้องซันนะคะ เองที่ไลฟ์หรือทางด้านบอสแพลวเองที่ไลฟ์ค่ะ แต่นะคะเราก็เลื่อนไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่ทางด้านผู้จัดการคุณแพรวพราวอย่างคุณนุชซี่นะคะ ก็เป็นเพจนุชซี่กับตัวเล็กแฟมิลี่นะคะ ก็ได้ลงคลิปนี้ไว้พร้อมกับหัวข้อที่บอกว่า พระเอกเขียนบทเองกำกับเองมากความสามารถจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือ เขาก็พูดตามความเป็นจริงนะคะ ที่น้องซันเนี่ยเขาก็เป็นพระเอกด้วยทั้งเขียนบทเองแล้วก็มากำกับเองด้วยเนี่ย อันนี้เขาก็บอกว่าความสามารถมาก มีความสามารถจริงๆนะคะ แล้วทีนี้ทางด้านคอมเมนต์นะคะที่มาจาก แฟนคลับเอยหรือชาวเน็ตเอยเพราะว่าโพสต์นี้เป็นโพสต์สาธารณะเนาะก็ค่อนข้างที่จะมีคอมเมนต์หลากหลายนะคะ แต่ก็ส่วนมากก็จะเป็นทิศทางที่ เป็นบวกนะคะ เป็นทิศทางที่ดี แต่ก็ยังมีบางคอมเมนต์นะคะที่ยังแซะนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบนะคะ โยงนะคะ อยู่ตลอด อันนี้ขอไม่เอ่ยชื่อละกันเนาะค่ะ ความคิดเห็นนี้นะคะ ที่บอกว่าแซะก็คือท่านนี้คอมเมนต์ว่า อายุน้อยร้อยล้านเปล่าจ๊ะ ทางนู้นอายุน้อยพันล้านแล้วนะ สู้ๆ จะทันเขาทุกอย่างข้อให้ที่เรา อ๋อ ขออภัยค่ะ จะทันเขาให้ได้ทุกอย่าง ขอให้ที่เราหามาได้ด้วยตัวเองนะ อ๋อ ก็คือ ขอให้ทันเขาทุกอย่างนะ แต่ขอให้หาได้ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นคอมเมนต์นี้ เห็นไหมทุกคน จอมันค่อนข้างจะมืดนะคะ แล้วก็ท่านนี้ก็เลยมาตอบบอกว่า ไม่ เราไม่เอาไปเปรียบกับใครนะคะ ถ้าจะเข้าช่องนี้ขอสร้างงาน แบะมองที่ตัวเองอย่าปรับปรุงแก้ไข ถ้าเข้ามาขออย่า แล้วก็ขีดนะคะ ก็เหมือนอย่าเข้ามาแซะละกันนะคะ ต่อมาท่านนี้บอกว่า เขาคงไม่คิดสู้กับใครหรอก เขาค่อยก้าวไปด้วยความสามารถของเขาเอง ใครจะรวยพันล้านก็เรื่องของเขา อย่าแซะเลย ชอบใครก็ไปดูคนนั้นดีกว่า อันนี้ตัวนี้ก็มาตอบกันอีกนะคะ บอกว่าบ้านเดียวกันค่ะ อ๋อ บ้านเดียวกันค่ะ อ๋อ แล้วท่านนี้ก็มาตอบว่า ชอบใคร ชอบมากค่ะ คำพูดนี้ชอบใครก็ไปดูคนนั้น ท่านที่คอมเมนต์ในอันแรกนะคะ ที่มาแซะเนี่ยบอกว่ามาตอบกลับเหมือนกันนะคะ บอกว่าอย่าปิดตาสิใครแซะใครก่อน เธอชอบก็สิทธิ์ของเธอ กูไม่ชอบก็สิทธิ์ของกูอุ๊ย คำแรงอยู่นะ ไม่ชอบก็ มันมาฟ้องให้มันรู้ที่อยู่ๆแล้วคนบ้านเดียวกับมัน นะตามนี้บอกมัน มาเลยนะจ๊ะรอๆอุ๊ยอะไรอ่ะ อยู่บ้านเดียวกันกับใครนะคะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เนาะ อันนี้ขอเป็นคอมเมนต์ดีๆหน่อยแล้วกันนะท่านนี้บอกว่าอายุน้อยร้อยความสามารถของจริงตามน้องมาตั้งแต่ประกวดร้องเพลงทางช่อง8ตอนนั้นน้องอายุ10ขวบเก่งมากไปเวทีไหนพ่อแม่ตามทุกที่น้องอายุยังไม่ถึง22เลยเดือนกรกฎาคมถึงจะครบ22ปีอายุเท่าไรอันคนที่ด่าน้องเคยติดตามน้องไหมน้องได้รางวัลมากมายเคยรับเชิญไปแสดงต่างประเทศแต่เขาไม่ใช่คนคุยโม้ไม่เคยมีอะไรเสียหายอย่ามาด้อยค่าโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ท่านนี้ก็ตอบอีกว่าบางคนไม่เคยติดตามแต่เห่าเขาเขาไม่จำเป็นต้องมาพูดให้ใครฟังหรอกนะ แล้วท่านที่คอมเมนต์แซกคนแรกเลยนะที่คอมเมนต์เนี่ยบอกว่า กลับมาคอมเมนต์ตอบอีกนะบอกว่าถ้าเก่งขนาดนั้นคนบ้านเดียวกันอย่างฉันทำไมไม่เห็นสิ่งที่คุณพูดจริงเดี๋ยว คือเป็นคนประกวดไมค์ทองคำซีซั่น8เท่านั้น แล้วก็มีแฟนคลับมาตอบ อีกบอกว่าไมค์ทองคำ7จ้าแล้วบอกอย่าบอกว่าบ้านเดียวกัน คืออย่างนี้ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขออนุญาตเปิดคลิปสักนิดนึงแล้วกันเพราะเราอ่านคอมเมนต์ไปแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยทางด้านผู้จัดการคุณแพรวพราวคุณนุชซี่นะก็ไม่ได้พูดอะไรมากก็แค่ชมน้องตามในความเป็นจริงนะคะที่น้องเขาได้ทำจริงๆ
เอ้ยพระเอกเป็นผู้กำกับเองเลยพี่น้องหนังสั้นเรื่องนี้เขียนบทเองกำกับเองนะคะอ๋อเก่งค่ะ อายุน้อย แต่ว่ามากความสามารถนะคะ อายุน้อย แต่ว่ามากความสามารถนะคะ เอ้ยพระเอกเป็นผู้กำกับเองเลยพี่น้อง
แล้วก็เท่านี้เองนะทุกคนแล้วก็เป็นคลิปที่
หนังสั้นเรื่องนี้เขียนบทเอง
ถ่ายน้องซันที่อยู่ข้างหลังเนาะที่เป็นคนทั้งกำกับบทนะคะก็เป็น ผู้กำกับในละครสั้นเรื่องนี้ด้วยซึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะ น้องเขาก็เก่งนะ ทั้งเขียนบทเองนะคะแล้วทั้งมาเป็นผู้กำกับแล้วเราเห็นการถ่ายทำเมื่อวานเนี่ยค่ะก็มีทางด้านศิลปินในวงนะคะไม่ว่าจะเป็น น้องแนนหัทยานะคะหรือว่าคุณเดเด้อะไรเนี่ยเขาก็เข้าร่วมในการแสดงนี้ทั้งหมดก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ เป็นการ สร้างนะคะผลงานให้กับแฟนคลับ FC ได้ชม ฉะนั้นแล้วเราก็อย่าเพิ่งไปดราม่าไปแซะกันเลย จริงๆอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่เราบอกเขาบอกว่า ชอบใครก็ไปติดตามคนนั้นไม่ต้องแซะจริงๆมันจริงมากเลยคอมเมนต์นี้นะคะ เราเองคนนึงแหละที่ชอบทั้งสองคนเลยนะ ชอบทั้งสองทาง ไม่ว่าจะเป็น ทางฝั่งอดีตนะคะ หรือว่าฝั่งคุณแพรวพราวแล้วก็ปัจจุบันน้องซันคู่จิ้นอะไรเงี้ยเราชอบหมดเลย ซึ่งที่เราชอบเนี่ยเราชอบที่ผลงานนะคะ ผลงานด้านหน้าเวทีที่เขาทำการแสดงออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันสนุกอะมันโอเคนะคะ การเป็นคู่จิ้นคำว่าคู่จิ้นมันก็มีมานานแล้วนะ แล้วก็มีหลายคู่เลยนะคะ ที่เกิดเป็นกระแสคู่จิ้นนะคะ มีบ้านฮัก ได้รับกระแสตอบรับที่ดี จนได้เป็นคู่จริง จนได้แต่งงานอย่างเช่นอาทิเช่น AB นะคะนี่ขอยกตัวอย่างนะคะ ก็มีแต่อันนี้คู่จิ้นบางคู่เขาก็ แค่จิ้นเฉยๆจิ้นงานจิ้นการแสดงจิ้น ในชีวิตบทบาทการแสดงแต่ชีวิตจริงเขาก็มีคู่ก็เป็นไปได้ทั้งหมด แต่ว่าการสร้างผลงานในระยะ ที่เป็นคู่จิ้นเนี่ยเราจะชมแบบไหนละกัน เพราะว่าผลงานที่เขาปล่อยออกมาอย่างเช่นการแสดงบนเวทีก็ได้ใจแฟนคลับ FC เนาะคุณแพรวพราวเองเขาก็ได้ไปเปิดนะคะเขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยการไป แสดงบนเวทีลิเก แล้วก็ร้องลิเก ซึ่งการร้องลิเกกับหมอลำเนี่ยถึงแม้จะเป็นศิลปะคล้ายกันแต่มาจากคนละแนวกันเลยนะ การร้องการออกเสียงอะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณแพรวพราวก็ทำออกมาได้ดีจนทางด้านแฟนคลับลิเกเนี่ยก็ต่าง ยอมรับนะคะถึงความสามารถของแพรวพราวแสงทองนะคะ แล้วก็ทางฝั่งหมอลำเองก็เช่นกันค่ะ พอเห็นพระเอกซันนะคะที่เป็นลิเกเนี่ยได้ขึ้นมาบนเวทีหมอลำซิ่ง แล้วมาทำบทบาทการแสดงซึ่งออกมาแล้วโอเคลงตัวมากๆ น้องก็พยายามตั้งใจที่จะร้องนะคะ แล้วก็เต้นนะคะ การแสดงบนเวทีเนี่ยให้เข้าขากันที่สุดนะคะ กับแพรวพราวแสงทอง ซึ่งตรงนั้นโอเคแฟนคลับ happy นะคะ ศิลปินก็ happy เนาะทางฝั่งอดีตเนี่ยเขาก็ น่าการงานก็มีเยอะขึ้นไปได้ดีเจริญรุ่งเรืองอย่างเงี้ยค่ะมีงานเยอะศิลปินในสังกัดเยอะเงี้ยก็มันก็ดีนะคะในส่วนนั้นก็ดีเช่นกันแล้วก็การแสดงเขาก็ดีอันนั้นมันก็โอเคเราอ่ะผู้ที่ถ้าสมมุติว่าไม่ชอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราก็อย่าไปคอมเมนต์นะคะฝ่ายที่เราไม่ชอบเราไปคอมเมนต์นะคะชื่นชมผลงานศิลปินที่เราชื่นชอบดีกว่าเนาะอันนี้ก็เข้าใจนะคะทางด้าน ผู้จัดการนะคะคุณนุชซี่นะกับตัวเล็กเนี่ยค่ะก็เข้าใจเลยว่าแค่อยากจะสื่อว่า เขาไม่เคยเห็นโมเมนต์ที่ พระเอกเนี่ยจะมาทั้งเขียนบททั้งเป็นผู้กำกับเขาก็ออกมาชื่นชมว่ามากความสามารถแล้วเขาก็ไม่ได้พูดด้วยนะคะว่า อายุน้อยร้อยล้านเขาไม่ได้พูดเลยนะเขาไม่ได้พูดเลยนะคะแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ไปในทิศทางนั้นเองแล้วก็ด้วยอายุนะคะเขาก็เลยชม ว่าเด็กอายุเพียงเท่านี้แต่สามารถทำได้หลากหลายหน้าที่ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในการที่เขาจะมีความสามารถฉะนั้นแล้ว เราก็โฟกัสที่ผลงานดีกว่าละกัน ถ้าไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านนะคะ ไม่ต้องไปคอมเมนต์เขาเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่พอเห็น เอ๊ะ ทางด้านผู้จัดการก็ไม่ได้ลงคลิปที่เป็นดราม่าอะไรทำไมถึงมีคอมเมนต์แซะนะคะ แล้วเข้าไปในพื้นที่ของเขาแฟนคลับ FC เขาเยอะเขาก็ต้องมาตอบเป็นธรรมดา แต่ท่านนี้ก็ไม่หยุดเนาะตอบกลับเกือบทุกคอมเมนต์เลยอย่างเงี้ย ก็แอบเป็นห่วงศิลปินค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งบอสแพรวนะคะ คุณซันแล้วก็ทางฝั่งอดีตของบอสแพรวด้วยละกันเนาะค่ะหอมยาไม่เอ่ยชื่อละกันเพราะเราไม่อยากโยงเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ